สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกคนค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องณดาพารวยอีกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิมารีวิวพาคุณยายมารีวิวหวิงค่ะหวิงสอนสอนฮวกสอนหยังยาย
สอนฮวกสอนปานน่ะ
สอนปลาในหนองพี่น้องคุณยายสานเอง มาชมนำกันพี่น้องยายสานเองค่ะอันละจักบาทยายเฮ็ดขายแม่นบ่ค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันละร้อยห้าสิบพี่น้องใครสนใจแวะมา อุดหนุนคุณยายได้เด้อค่ะ คุณยายเฮ็ดเองค่ะ ได้จักอันยาย
ได้หาหกอันพุ่นละ
ห้าหกอันว่าซั่นพี่น้อง
<laughs>
ห้าหกอันคุณยายเฮ็ดเองค่ะใช้เวลาโดนบ่คุณยายแต่ละอันจังแล้ว
โอ้ยดุนตัว
อันหนึ่งใช้เวลาจักมื้อจ้า
ปวดขากระสานไปน้ำ <laughs>
ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้บ่อันหนึ่งนี่
ไล่อีหรอก
คือหลายคือหลายกว่านั้นจ้า
หลายก็นั่นพุ่นละ
ยายเฮ็ดสะสมไปค่ะ
ไป
เฮ็ดเองเฮ็ดเล่นไปจ้าไผอยากได้ก็มาอุดหนุนคุณยายได้เด้อไผมักสอนเด้อค่ะ
นั่งเล่นก็เฮ็ดเล่นไป
หมอนก็ได้หลายหน่วยแล้วพี่น้องไผอยากได้ก็มาอุดหนุนคุณยายได้เด้อค่ะสี่หน่วยร้อยยี่สิบค่ะ ราคามิตรภาพค่ะ ยัดเองค่ะ คุณยายยัดเองค่ะ สี่หน่วยร้อยเศร้าบ่ยาย มีหลายสีเด้อพี่น้อง
ร้อยเจ้า
สี่ลูกร้อยยี่สิบบาทจ้า หมอนขิดอีสานบ้านเฮาจ้า คุณยายเฮ็ดใส่เฮ็ดขายนำเด้อพี่น้อง มันหลายก็ขายค่ะ ทั้งใส่ตู้ไว้ทั้งขายค่ะ พี่น้องคนใดสนใจก็แวะเวียนมาอุดหนุนคุณยายได้เด้อค่ะ สี่หน่วยร้อยยี่สิบค่ะพี่น้อง หมอนหมอนขิดบ้านเฮาค่ะ ค่ะไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องณดาพารวยในเด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย <laughs>